จีนแบนคริปโตหนักนะครับแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนซื้อขายก็ยังผิดนะฮะแต่กลับกันเนี่ยทางคุณเจอโรม พาวเวลเฟดเนี่ยบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจจะแบนคริปโตนะครับแต่รู้ไหมว่าไม่ว่าคุณจะแบนหนักหรือคุณจะปล่อยให้เข้ามาบ้างสุดท้ายบิตคอยน์ก็จะมาดีอย่าประมาทเชียวนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะเชิญคุยนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin Technology สิ่งที่มันทำได้หรือว่าความเป็นสินทรัพย์ หรือบางคนเรียกเป็น Safe Haven เป็นเหมือนทองคำในโลกดิจิตอลนะความจริงแล้ว Bitcoin เนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับตอนนี้เนี่ยขออัปเดตราคาก่อนนะฮะ Bitcoin เนี่ยถือว่าดีดเขียวเลยนะครับ 44,255 นะฮะก็ดีดจากจุดต่ำสุดที่ตอน 40,000 นะครับขึ้นมาพอสมควรครับอะไรทำให้สาเหตุที่ราคา Bitcoin ดีดขึ้นมาขนาดนี้นะครับหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ ETF ครับซึ่งล่าสุดนะครับทางกลตสหรัฐเนี่ยครับคุณแกรี่ เกนสเลอร์เนี่ยก็ดูที่จะ support นะออกมาแสดงความจุดยืนว่าเฮ้ยผมสนับสนุน Bitcoin ETF วงเล็บแบบ future นะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับผมขอเกริ่นก่อนนะตอนนี้เนี่ยหลายคนจะติดตามนะเรื่องของการกดดันนะครับตลาดคริปโตในประเทศจีนนะครับถือว่าครั้งนี้เป็นการแบนที่ค่อนข้างหนักนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ซัดเรื่องของเหมืองบิตคอยน์นะครับก็เรียกว่าไม่เหลือบิตคอยน์เหมืองบิตคอยน์ในจีนเลยนะครับก่อนหน้านี้เพียบถูกไหมตอนนี้แทบจะแห้งเหือดหายไปเลยนะครับครั้งนี้ก็มาเรื่องกดดันเรื่องของการเทรดอีกครับว่าการเทรดเนี่ยนะครับการโยกย้ายเงินต่างๆเนี่ยผิดกฎหมายครับถ้าการเทรดต่างๆเนี่ยต้องทำการปิดนะครับรับลูกค้าจากประเทศจีน ก็เรียกว่าอ่วมทั้งหมดเลยนะครับทั้ง Huobi Binance และก็ Coinex นั่นเองครับก็เรียกกันว่าเนี่ยปราบปรามกันจริงจังเลยนะครับพร้อมทั้งจีนเนี่ยก็มีแผนที่ทำเหรียญตัวเองชื่อว่า CBDC นะฮะเป็นของธนาคารกลางนะครับหากมองในมุมนึงเนี่ย Bitcoin นี่นะครับหรือว่าคริปโตเคอเรนซีในมุมของจีนเนี่ยเขารู้สึกไม่ยอมรับเลยนะฮะไม่ยอมรับกันที่ว่าเฮ้ยกลัวจะมาแข่งมาแย่งสัดส่วนหรือการที่เงินไหลออกหรือไม่จะควบคุมไม่ได้นะครับและก็ชูนะฮะเหรียญของตัวเองเนี่ยเงินดิจิทัลของตัวเองเนี่ยมาวินเลยครับหากมองจุดนี้เนี่ยทางจีนมีความ conservative มากๆเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลนะครับหรือสกุลเงินอื่นๆที่ทำให้เงินเขาเนี่ยไหลออกไปเขาต้องการควบคุมเงินอย่างเบ็ดเสร็จนะครับถ้าใครมาจากจีนจะรู้เลยว่าเฮ้ยการที่เอาเงินออกจากจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก คือเอาเข้าเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่เอาออกเนี่ยยากมากนะครับคนจีนต้องแบบหาท่าพลิกแพลงพิสดารเพื่อจะเอาเงินออกมานอกประเทศครับนั้นการแบนคริปโตเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยนะครับไม่แปลกอะไรถ้านโยบายของจีนเป็นแบบนี้ควบคุมเงินไหลเข้าไหลออกและคริปโตเป็นทางออกของเงินที่มีนัยสำคัญและควบคุมยากมากดังนั้นตัดไฟจากต้นลมดีกว่าแบนยับแบนเรียบไปเลยครับนั้นหากมองในตลาดคริปโตโดยรวมหรือภาพโดยรวมของคริปโตเคอเรนซีนะครับจะมี Bitcoin นะครับแล้วก็เอาคอยนะหลายคนจะบอกว่า Bitcoin แล้วก็ Altcoin นะครับ ซึ่งคำถามคือว่าเฮ้ยเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันก็ประยุกต์ใช้ได้กับหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นเงินสกุลดิจิตอลของธนาคารกลางนะฮะ หรือแม้กระทั่งอย่างล่าสุดเนี่ยทาง Miami เองเนี่ยก็จะออก Miami Coin เป็นเหรียญของตัวเองด้วยนะครับประเทศไทยก็จะมี TAT Coin นะครับทัดนะฮะทัดแหละนะครับทัดคอยนะครับซึ่งแปลว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยนะครับมันก็ประยุกต์ใช้กับเงินดิจิตอลสกุลต่างๆ นานาได้นะครับแต่บิตคอยเนี่ยดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ยกเว้นนะครับห่างออกจากอันเดิมทุกเชิงนั่นคือเรื่องของ decentralized นั่นเองครับซึ่งหมายว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะออกเหรียญอะไรก็ได้ของคุณนั่นแหละนะครับที่แบบทางแบงก์ชาติหรือทางรัฐบาลชอบเลยอยากจะควบคุมไปเสร็จก็เอาให้เต็มที่เลยนะครับซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันทำได้ครับแต่มันไม่มีทางไหนที่จะ decentralized เหมือนกับ Bitcoin อีกแล้วครับซึ่งถ้าฟังถึงจุดๆนี้คุณจะเริ่มเห็นภาพนะครับว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยมีเงินสกุลดิจิตอลที่โอนได้รวดเร็วนะครับต้นทุนต่ำข้ามโลกตรวจสอบได้เนี่ยนะครับเอาจริงๆในเชิงการใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะเหมือนที่เราเคยคุยกันว่าโอ้โหถ้าโอนเงินดอลลาร์ข้ามโลกข้ามประเทศเนี่ยนะครับโดน SWIFT โดนตัวคอขวดโดนค่าโอนรอเป็น 5 วัน มันก็ไม่ไหวแต่พอเป็นเงินดิจิตอลที่แบบออกโดยรัฐบาลอย่างเงี้ยเฮ้ยมันดูมีความได้พลังของบล็อกเชนของเงินดิจิตอลในรูปแบบโลกใหม่ถูกไหมอันนี้ความน่าใช้เนี่ยแถมถูกกฎหมายด้วยต้นทุนผมว่ามันต่ำกว่าแน่นอนเนี่ยมันดูที่จะโอเคมากๆเลยนะครับคนก็เลยถามว่าเอาเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยบิตคอยมันจะมีทำไมล่ะเพราะว่ารัฐบาลเงินรัฐก็ตอบโจทย์ได้หมดแล้วนะครับก็จะมีถึงความ decentralized อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วซึ่งไปดูเรื่องของ Bitcoin Miner Fee Revenues เนี่ยนะครับหรือว่าตัวรายได้ของ miner หรือนักขุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าต่ำเลยนะครับ all time low ในรอบ 20 เดือนเลยนะครับแปลว่าเอานี้คนขุด miner เนี่ยได้ค่า fee ที่ต่ำลง หรืออาจจะบอกว่าการใช้งาน Bitcoin เนี่ยแหมมันจะไปไม่รอดมันจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่านะครับไปใช้ทัดคอยกันหมดแล้วมั้งครับซึ่งการต่อต้านการเป็นปรปักษ์จากทางรัฐบาลจากทางแบงก์ชาติ หรือว่าจากทาง state ต่างๆนานาเนี่ยนะของ Bitcoin นะอันนี้มีคนพูดเยอะนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณเรดาริโอนะครับที่เคยออกบอกว่าวันนี้เนี่ยบิตคอยก็เป็นอะไรที่เจ๋งนะเขาก็เชื่อว่ามันโอเคแล้วก็ซื้อไปบ้างบางส่วนนะครับแต่เขาพูดคำหนึ่งว่าเฮ้ยเขาไม่คิดว่าบิตคอยมันจะโตได้รุนแรงใน success มากๆนะครับเพราะว่าถ้า success มากๆแล้วเนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยหรือว่า regulator จะฆ่ามันครับแม่แบบว่าการเติบโตของบิตคอยเนี่ยมันคุกคามต่อทางภาครัฐนะครับซึ่งถ้ามองจากคำคุณเรเนี่ยนะครับแล้วมองการ action ของจีนที่แบนเนี่ยโอ้โหเข้าใจได้เลยคือบิตคอยเนี่ยนะมันเป็นปรปักษ์จริงๆนะครับแต่ถ้าหันมามองในฝั่งของ US จริงๆเนี่ยนะครับคุณเจอโรม พาวเวลนะประธานเฟดนะครับเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ชอบอะไรบิตคอยนะเขาก็ไม่ได้แสดงที่แบบจะ support อะไรคริปโตขนาดนั้นนะครับแต่เขาก็บอกเลยว่าเขาไม่มีความตั้งใจนะที่จะแบนคริปโตอะไรเงี้ยเหมือนที่จีนทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าได้ใจสาวกคริปโตกันไปตามๆกันนะครับแต่ถ้าหากมามองดูว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าหรือพูดที่จะหลอกนะฮะเพราะบิตคอยเนี่ยหลายคนก็รู้ว่ามันออกแบบมาเพื่อทำลายอำนาจรัฐมันควรจะเป็นปรปักษ์สิครับคือต้องมามองอย่างนี้ครับว่า หัวใจของ Bitcoin เนี่ยคืออะไรกันแน่ มันเป็นหน้าตาหรือโปรโตคอลสิ่งที่มันทำได้คืออะไรนะครับ แบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ 1 คือมันคือเป็นทรัพย์สินสินทรัพย์อันหนึ่งนะครับคล้ายกับทองคำเป็นแร่โภคภัณฑ์ตัวหนึ่งนี่แหละ ซึ่งทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันโดยปกติโดยที่ไม่ได้ประเด็นอะไรกับทางภาครัฐถ้ามันไม่ใช่เป็นสกุลเงินสกุลหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราซื้อที่ดินเราซื้อทองคำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไงก็ทำตามตรอกออกตามประตูไม่เห็นมีความจำเป็นที่รัฐจะต้องมาแบน Bitcoin เลยถ้ามันเหมือนทองคำนะฮะเพราะทองคำก็ถูกกฎหมายครับถึงแม้จะมีคนถือทองคำเพื่อจะ hedging ความเสี่ยงหรือปรปักษ์ของทางภาครัฐก็ตาม แต่ว่ามันก็ถูกกฎหมายมันก็โอเคนะครับนั้นพอมอง Bitcoin เนี่ยเป็นเหมือนทรัพย์สินทรัพย์สินหนึ่งนี้นะครับการเทรดอะไรก็สามารถเทรดกันได้เนาะหรือทั้งชุนโจมที่มาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ถ้าจะแบนอะไร คุณจะเทรดก็เทรดกันไปสิ แต่บังเอิญครับ Bitcoin เนี่ยมันมี property บางอย่างนะครับที่มากกว่าเป็นแค่สินทรัพย์นั่นคือมันสร้างระบบการเงินของมันเองได้ครับและตรงนี้เนี่ยน่ากลัวนะครับอย่างที่เรารู้จักกันว่าปกติรัฐจะผูกขาดทางการเงินโดยตลอดผูกขาด flow เงินผูกขาดการไหลเวียนควบคุมทุกอย่างทุกอณูคุมการขึ้นลงอัตราดอกเบี้ยรัฐคุมหมดและผูกขาดไปเป็นร้อยปีนะครับแต่ถ้าทรัพย์สินทรัพย์สินอย่างเช่นทองคำเนี่ยนะครับมันไม่สามารถแตกทองคำมาสร้างระบบการเงินเกี่ยวกับทองคำได้ คือมันทำไม่ได้ด้วยความเป็น physical ด้วยความที่มันไม่มีโปรโตคอลมันอยู่ในดิจิตอลไม่ได้การซื้อขายก็ยากแถมโดนกดราคาโดยทางพวกทองคำกระดาษพวก paper พวก derivative ทองคำเนี่ยมันแทบจะควบคุมทองคำได้หมดเลยหมายความว่าความเป็นปรปักษ์ทางภาครัฐเนี่ยในระบบของทองคำเนี่ยมันแสดงออกมาไม่ได้นะครับคนมันไม่มีnetwork ของทองคำที่เอามาแลกเปลี่ยนกันพอเห็นภาพไหมครับแต่ Bitcoin เนี่ยต่างครับ Bitcoin เนี่ยมีคุณสมบัติที่คล้ายๆทองคำอันนี้สำหรับคนที่เข้าใจแล้วนะคุณจะเข้าใจว่ามันมีคุณสมบัติคล้ายๆกับทองคำเป็นเหมือน hard asset นะครับแต่ความเจ๋งกว่านั้นนะครับ มันคือการที่ส่งต่อนะครับส่งมอบ transfer นะฮะได้รอบโลกโดยที่ไม่ต้องมีตัวกลางแปลว่าตัวมันเองเนี่ยมันมีnetwork ของการ payment ระบบการของตัวเองด้วย ดังนั้นถ้ามันโตในมุมของการใช้งานนะวงเล็บการใช้งานนะครับเฮ้ยคราวนี้อันนี้น่ากลัวนะเพราะมันจะดึง transaction ต่างๆ ไปอยู่ใน Bitcoin หมดนะครับถึงแม้ว่าราคาจะไม่ขึ้นนะก็ต้อง get กันว่าบางครั้งราคาไม่ขึ้นเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่า Bitcoin จะตายนะฮะแต่แค่แปลว่าในมุมที่เป็นทรัพย์สินเป็น asset เหมือนทองคำมันแค่ราคาไม่ขึ้นเองเหมือนทองคำราคาไม่ขึ้นอ่ะมันจะหมดค่าไหมไม่ถูกไหมแต่ Bitcoin เนี่ยค่าของมันอยู่ที่network นะครับตอนแรกนี้เราคุยกันว่าตอนนี้ Bitcoin มีคนใช้งานน้อยลงดูจาก transaction ในตัว layer 1นะครับ แต่ความจริงเนี่ยรู้อะไรไหมครับว่า Bitcoin เนี่ยมันมี layer 2 กันแล้วนะจ๊ะนะฮะตอนนี้เนี่ย layer 2เนี่ยนะครับ Lightning Network นะฮะ capacity หรือว่ามีจำนวน Bitcoin นะครับที่ไปล็อกไว้ข้างบนเนี่ย all time high ไปแล้วนะครับ และขณะนั้นก็เกิด transaction ต่างๆ มากมายครับ อย่างเช่นในเอลซัลวาดอร์เองนะครับ คุณรู้ไหมว่าการที่ใช้กระเป๋า Chivo ของ Bitcoin เนี่ยนะครับของเขาแหละแต่ว่าใช้ Bitcoin Wallet เนี่ยนะครับสามารถลดค่ น้ำมันค่าก๊าซได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าจับมือให้ใช้นะครับโปรดใช้เถอะนะลดค่าน้ำมันด้วยนะจ่ายเป็นบิตคอยน์เนี่ยนะครับทำให้ทุกอย่างแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ยังแจกเงินเป็นบิตคอยน์นะฮะมัน30 ดอลลาร์เข้าทุกกระเป๋าทำให้ตอนนี้เนี่ยมีคนถือ wallet ของบิตคอยน์เนี่ยมากกว่าบัญชีธนาคารแล้วในเอลซัลวาดอร์แล้วไม่ต้องพูดถึง transaction เนี่ย network ของมันเนี่ยค่อนข้างไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ Twitter เองก็เช่นกันนะครับก็เปิดระบบ payment นะฮะโดยจ่ายเป็น Bitcoin ได้นะที่เป็น Lightning Network เชื่อมกับ Stripe นั่นเองนะครับแปลว่า network การ payment คนที่เชื่อมั่นใน Bitcoin และกันคนที่เชื่อและใช้งานใน Bitcoin เนี่ยก็ดูเหมือนจะเติบโตขึ้นนะในตัว Layer 2 Lightning Network นะครับแต่ที่เกิดหนาๆจริงๆ ก็ต้องยอมรับเอลซัลวาดอร์เนี่ยเป็นคนผลักดันให้เกิดการ payment การใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับ เพราะว่ามีตู้ ATM กว่า 5,000 ตู้แล้วนะครับอยู่ในเอลซัลวาดอร์ครับ ซึ่งถามว่าวันนี้เนี่ยทางจีนเนี่ยทำการแบนบิตคอยน์เนาะก็คือแบนในรูปแบบของการเป็นทรัพย์สิน คือไม่ยอมรับแม้กระทั่งการเป็นทรัพย์สินนะครับ เห็นภาพไหมฮะ แต่ทางอเมริกาเนี่ยก็มองว่าโอเคนะครับทรัพย์สินนะฉันก็ยอมรับได้ก็เป็นเหมือนทองคำไงนะฮะ แต่ว่าถ้าในระบบของการเงินของ Bitcoin ที่มันจะเป็นการใช้งานมี payment Bitcoin เนี่ยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมยังมองอเมริกายังไม่ยอมเลยถึงจุดๆนั้นนะยอมเป็นทรัพย์สิน แต่ไม่ยอมให้ระบบการเงินถูกเอาออกไปจากเขาอยู่ในมือคนอื่นอะไรเงี้ยถึงเรื่องเห็นเรื่องถึงเรื่องของการกังวลเรื่องของ stable coin ต่างๆที่เขาต้องควบคุมครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่บอกว่าถ้าวันนี้ Bitcoin มันโตขึ้นในของคุณเรดิโอเนี่ยโตขึ้นไม่ได้แปลว่าราคามันขึ้นนะแต่แปลว่า network มันมีคนใช้มากขึ้น ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะไม่ยอมนั่นเองเพราะมันคุกคามมากๆครับทั้งบิตคอยน์เนี่ยก็เป็นทั้งหลักทรัพย์สินทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของโปรโตคอล network ของมันด้วยยิ่ง network มันเติบโตเนี่ยความเป็นสินทรัพย์มันก็เติบโตขึ้นนะครับจนมีคนนึงเขาแบบว่าเสนอบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ถ้าจีนนะแบนบิตคอยน์นะแบนคริปโตไปใช่ไหมไม่เป็นไร US คุณสวนทางเลยนะครับคุณตั้งกองทุนเลยนะเก็บบิตคอยน์ไปเลยไปนะครับแล้วก็มีที่ reserve ชัดเจนนะคล้ายๆกับ Fort Knox นะครับ Fort Knox ที่เป็นที่เก็บทองคำนะครับทองคำของทางรัฐของ US นะครับแต่ก็เป็น for Nakamoto นะครับแหมเอางั้นเลยนะพี่นะซึ่งก็จะบอกว่าถึงแม้ Bitcoin จะยังราคาลุ่มๆดอนๆแต่ network การใช้งานในระดับประเทศเนี่ยนะครับ Lightning การ Payment หรือคนใช้จริงๆ ก็เริ่มที่จะเยอะขึ้นนะครับ อีกข่าวดีนึงที่ผมเกริ่นไว้ครั้งแรกนะนั่นคือคุณแกรี่เกนสเลอร์นะครับที่บอกว่าเฮ้ยเขาสนับสนุนนะ Bitcoin ETF นะครับก็เรียกว่ามีกลิ่นนะที่จะแบบเฮ้ยอนุมัติเร็วๆนี้นะข่าวล่าวงในบอกว่าประมาณตุลานะครับนี่ก็ตุลาแล้ววันที่1นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่อนุมัติเนี่ยอาจจะผลักดันให้ราคาคริปโตหรือว่าเอาบิตคอยน์ก่อนราคาขึ้นได้สูงเลยนะครับแต่อย่าลืมว่าเขาพูดถึง Bitcoin เป็นแบบ future นะครับไม่ใช่ Bitcoin ETF จริงๆนะฮะซึ่งจากการรายงานนะครับตัว ETF จริงๆเนี่ยก็มีมาให้เขาประมวลให้ตรวจสอบเยอะมากกำลังรีวิวกันอยู่เลยนะครับเป็นมหาศาลมากเลย แต่ยังไม่ออกนะ stage แรกเนี่ยหรือ phase แรกเนี่ยเอาเป็นตัว future ก่อนนะครับคำถามคือ future เนี่ยมันต่างจาก Bitcoin ETF ปกติอย่างไรนะครับคือมันเป็นเหมือน Bitcoin ที่เป็น Bitcoin กระดาษแล้วกันนะมันคือ Bitcoin กระดาษคล้ายๆกับ Gold Future นะครับ โกกระดาษอย่างเงี้ยหลายคนถามว่าโอ๊ยทำไมไม่อนุมัติเป็น Bitcoin ไปเลยนะครับมีเสียงแตกด่ากันให้ลืมนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณซื้อเป็น Bitcoin ETF ที่เป็น future เนี่ยคุณรับความเสี่ยงหลายด้านนะครับนี่คือความเสี่ยงของการถือกระดาษไงถือสัญญาอะไรพวกนี้แล้วมีความเสี่ยงการเสียสัญญาด้วยผิดสัญญาด้วยนะครับแทนที่คุณจะถือทรัพย์สินที่มันมั่นคงจริงๆเช่น Bitcoin เหมือนคุณซื้อทองคำกับซื้อทองกระดาษอะถึงแม้ราคามันจะคล้ายๆกันถูกไหมล้อกันก็ตามแต่คุณภาพของทรัพย์สินเนี่ยคนละโลกนะครับแต่หากมองในมุมของคุณแกรี่ เกนสเลอร์เนี่ยก็เข้าใจได้นะครับการเก็บเป็น Bitcoin เนี่ยมันก็มีการตรวจสอบที่ยากจริงๆครับเหมือนเราเป็นบุคคลคุณเก็บ Bitcoin ใครตรวจสอบผมได้ใครจะดึงขโมยหรือบังคับใช้กฎหมายดึง Bitcoin จากผมได้แหละคือมันยากมากนะครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบของ future เนี่ยคุณจะเห็นภาพว่ามันเป็นรูปแบบของการเงินแบบดั้งเดิมนะครับมีการยึดทรัพย์มีการทำอะไรได้หมดเพราะเป็นแค่ Bitcoin กระดาษคุมได้ตรวจสอบได้ยึดได้นั่นเองครับซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจนะผมขอตีแผ่ให้เข้าใจเห็นภาพว่าผมกำลังเห็นอะไรนะครับคืออย่างแรกในทองคำเนี่ยผมเป็นคนที่ตามทองคำโดยตลอดนะแล้วผมก็รู้สึกว่าทองคำเนี่ยเฮ้ยหรือมันจะไม่ขึ้นแล้ววะเพราะเราก็รอมานานนะฮะเพราะอะไรที่ผมคิดอย่างนั้นครับเพราะว่าทองคำกระดาษเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับแล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้พวกทองคำกระดาษ Gold Future เนี่ยนะครับมันกดราคาทองคำอยู่ให้ตกลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันน้อยมากที่คนจะไปซื้อทองคำแท่งมาเก็บเอาไว้ดังนั้นเนี่ย demand จริงๆเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นซื้อทองคำแท่งจริงๆเนี่ยกลับไปซื้อทองคำกระดาษแทนที่ทองกระดาษมันไม่มีความ scarcity หรือความขาดแคลนเท่ากับทองคำจริงๆนะฮะหมายถึงว่าทองคำจริงๆมี 1% เนี่ยทองกระดาษอาจจะมี 10% 100% ก็ได้คือมากกว่าทองจริงเป็นหลัก10เท่าอะครับนั้นตามทรัพย์สินต่างๆนานา demand supply ชัดเจนเนาะอะไรที่มีมากก็จะมีค่าน้อยนะฮะถ้าทองคำอยู่ดีมันมีปริมาณที่คนซื้อขายที่เขาคิดว่าเขาซื้อทองคำแต่เขาซื้อกระดาษเนี่ยด้วยความที่มันสะดวกกว่าง่ายกว่าโอนถ่ายสภาพคล่องดีกว่าที่จะซื้อทองคำเก็บในเซฟเนี่ยครับทำให้คุณภาพของทรัพย์สินทองคำมันไม่ได้ perform เต็มที่ครับแล้วก็ยากมากที่จะซื้อทองคำแท่งมาแลกเปลี่ยนถูกไหมฮะแต่ Bitcoin มันไม่ใช่ครับต่อให้มี Bitcoin Future เนี่ยครับแต่ว่าคุณถือ Bitcoin จริงๆได้และคุณก็มันโอนถ่ายไปต่างๆนานาหรือสร้าง network หรือแบบแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ทุกที่โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาระบบจากทางการเงินแบบดั้งเดิมเลยครับเห็นไหมครับว่ามันต่างกันนะเหมือนคุณอยากได้ทองคำแต่คุณใช้ทองคำไม่ได้แต่คุณได้ Bitcoin คุณใช้ Bitcoin ได้นะครับและคุณได้ถือทรัพย์สินแท้จริงเป็น native จริงๆอ่ะโอ้มันน่าซื้อกว่าเป็น future เยอะเลยนะฮะแล้วพอคนเลือกได้เนี่ยแทนเขาจะไปต้องซื้อตัว future ตัว ETF เนี่ยเขาไปซื้อ Bitcoin จริงๆเลยและความขาดแคลนอ่ะมันจะเกิดขึ้นจริงๆเห็นไหมเพราะตัว future หรือสัญญาพวกนี้มันจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้อ่ะมันเป็น derivative อ่ะมันไม่ต้องมีจริงด้วยซ้ำอ่ะมันอาจจะเอาแค่ราคามาก็ได้ถูกไหมมันจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้มันก็จะรองรับ demand ไปเยอะมากซึ่งจะไม่เกิดความขาดแคลนจริงๆแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมว่ามีลุ้นว่า Bitcoin อาจจะเติบโตได้เหมือนกันครับซึ่งมีคำพูดหนึ่งของคุณอีลอน มัสก์นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ย US regulator นะกูก็ปล่อยคริปโตมันบินไปเถอะคุณจะไปขีด ขีดขวางมันทำไมอ่ะคือประมาณว่าอารมณ์เนี่ยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับผมแล้ว Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหมือนกล่องแพนโดล่าเนี่ยมันเป็น decentralized เนี่ยคุณเอามันไม่ลงอยู่แล้วถ้าคุณเอามันลงนะมันลงไปนานแล้วถูกไหมต่อให้จีนแบนแค่ไหนนะครับในประเทศจีนเนี่ยก็ยังมีการซื้อขาย Bitcoin ใช่ไหมเด้อมันการซื้อขาย Bitcoin เพราะมันไม่ต้องพึ่งตัวกลางอีกแล้วมันเป็นไร้ตัวกลางมี network ของมันคุณยังซื้อขายยังแลกเปลี่ยนได้แต่สำหรับคนที่มองมันเป็นเหมือนสินทรัพย์อ่ะคุณก็แค่ซื้อเพราะสินทรัพย์คุณไม่อยากใช้ Bitcoin จริงๆอ่ะคุณก็ไม่ต้องใช้ไงถูกไหมฮะคุณก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่ต้องเก็งกำไรแต่คนที่ใช้เขาจำเป็นต้องใช้ Bitcoin หรือจะเก็บความมั่งคั่งเป็น Bitcoin ยังไงเขาก็มีครับคุณห้ามเขาไม่ได้ครับอีลอน มัสก์เลยบอกว่าเอ้ยปล่อยเขาไปเถอะคริปโตปล่อยให้มันบินไปมันจะห้ามอะไรอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วนะครับแหนอยู่เฉยๆเขาก็ขอบคุณแล้วนะไม่ต้องทำงานเยอะก็ได้นะ <laughs> ทำงานเยอะนี่ไม่ดีนะครับชอบให้รัฐอยู่เฉยๆนะฮะอะไรก็ว่ากันไปนี่แหละก็เล่าให้ฟังว่า Bitcoin เนี่ยนะครับอย่าประมาทนะครับมันกำลังสร้าง network ไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ Bitcoin จะให้ราคามันร่วงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าการปลดล็อกการ payment ข้ามโลกเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันก็สะดวกกว่าจริงๆแล้วมันก็ไร้ตัวกลางและเงินเป็นของคุณจริงๆโดยที่มีนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดนะครับไม่เปลี่ยนแปลงแล้วกันนะมันก็น่าเก็บความมั่งคั่งไว้ตรงนี้ไหมล่ะนะครับขอทิ้งท้ายด้วยคำพูดของคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin เป็นตัวเก็บพลังงานความมั่งคั่งที่ดีที่สุดในโลกนะครับไม่ว่ามันจะผันผวนแค่ไหนสุดท้ายคุณต้องคนนะต้องการสิ่งนี้อยู่ดีนะฮะแม่กล่าวกันไปกล่าวกันไปนะครับก็ว่ากันไปนะตอนนี้แล้วคุณคิดเห็นว่าอย่างไรคุณเชื่อในมุมมองนี้หรือไม่หรือคุณคิดว่าไม่ได้อะไรเลยจากคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรขอบคุณนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้ผมพยายามจะตีแผ่ให้คุณเห็นภาพถึงการแบน Bitcoin ในลักษณะต่างๆนะครับเห็นภาพ Bitcoin มีเหมือนมี2คุณลักษณะนะครับหนึ่งคือเป็นสินทรัพย์นะฮะการลงทุนที่ใครก็ลงทุนได้มี ETF Future แทงขึ้นแทงลงจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยซึ่งในมุมนี้เนี่ยก็จะเหมือนทองคำนะครับคนบางคนก็ไม่แบนเช่นอเมริกาก็เอ้ยก็เทรดไปสิผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณแต่บางคนเนี่ยแบนเช่นจีนเนี่ยเอ้ยตัดไฟจากต้นลมเดี๋ยวมันโตแล้วมันน่ากลัวมันสู้ยากตัดไฟแบนทุกอย่างซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ผิดไปหมดนะครับแต่คุณสมบัติจริงๆของมันในการสร้าง network ด้านการเงินนะครับไม่ใช่แค่เป็นสินทรัพย์ที่แข็งที่สุดนะแต่เป็นสินทรัพย์ที่แข็งที่สุดและมันสามารถสร้าง network ทางด้านการเงินสร้างระบบการเงินของตัวเองได้คือผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นที่รัฐเนี่ยควรจะต้องระวังนะครับคนที่เห็นภาพแบบนี้อย่างเช่นคุณเรดิโอเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหไม่ได้นะถ้า Bitcoin มัน success มากคือเขาว่า success ของเขาเนี่ยหลายคนไปตีความผิดว่ามันต้องราคาสูงถึงว่ารัฐจะต้องมาแบนถูกไหมแต่ success ของคุณเรเนี่ยคือการที่มี network ที่คนใช้งานมากเกินไปแล้วมันดูดความมั่งคั่งดูด flow ออกไปข้างนอกเนี่ยรัฐเนี่ยจะต้องเริ่มที่ต้องมาควบคุมโจมตีหรือต้องฆ่ามันให้ลงนะครับแต่นี่คนรู้แต่ว่า Bitcoin มันฆ่าไม่ลงแล้วนะครับถ้ามันฆ่าลงมันลงไปนานแล้วนะตอนนี้มันใหญ่กว่านั้นเยอะและคนก็เริ่มที่จะเข้ามามี network มากขึ้นนะครับมีหลายประเทศที่เริ่มเข้ามาอย่างเช่นเอลซัลวาดอร์เองเนี่ยคราวนี้เนี่ยแบบเหมือนแจกเงินด้วย Bitcoin นะครับพวกเองช่วยใช้กันเถอะอ่ะลดค่าน้ำมันก็ได้อ่ะช่วยใช้กันเถอะ ซึ่งทาง network ของ Bitcoin มันยิ่งเข้มแข็งเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆครับ หรือแม้แต่ทั้งคุณแจ็คดอร์ซี่เจ้าของ Twitter เองก็ตาม Stripe ก็ตามที่มาให้ทำ payment ผ่าน Bitcoin Lightning เนี่ยมี transaction เกิดใน Lightning เยอะมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัว Layer 1จะน้อยแต่ว่า Lightning เนี่ยเริ่มที่จะเห็นว่าเฮ้ยมีตัวเงินไปวางเยอะขึ้นเยอะเลยครับ และสุดท้ายเนี่ยการมาของทาง Bitcoin ETF Future เนี่ยนะครับคุณแกรี่เกนสเลอร์ก็แย้มแล้วว่าเฮ้ยผมหนับหนุนนะหนับหนุน แต่มีอีกหลายตัวกำลังรออยู่ แต่ตอนนี้หนับหนุนก่อนถือว่าผ่านเลยนะครับ ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้กักกันอะไรนะฮะซึ่งมาตัวไส้ในจริงๆเนี่ย future มันเป็นเหมือนเป็นบิตคอยกระดาษแล้วกันนะคุณกำลังถือทรัพย์สินที่มีคุณภาพห่วยนะครับคุณภาพห่วยนี่ไม่ได้บอกว่าราคาแย่นะครับแต่คุณภาพของทรัพย์สินมันห่วยอ่ะคุณซื้อทองคำกระดาษกับทองคำจริงอ่ะความเสี่ยงคนละอันนะทองคำจริงๆคือคุณเอามากอดไว้ แต่ทองกระดาษอ่ะคือคุณได้เป็นโน้ตอ่ะเป็นใบสัญญาสักอย่างที่จะได้ทองคำกลับมา ซึ่งมีโอกาสผิดสัญญาด้วยนะฮะนี่คือความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากการถือทรัพย์สินที่ไม่ใช่ native นั่นเองครับแต่ในมุมของทองคำเนี่ยนะครับโดยที่มันไม่ใช่โปรโตคอลมันไม่สามารถสร้างระบบการเงินของมันได้ มันต้องพึ่งพาระบบ banking system ระบบธนาคารดั้งเดิมเนี่ยทำให้มันเนี่ยถูกกดนะครับและความต้องการที่คนจะซื้อทองคำมาเก็บไว้ที่บ้านมันก็มีน้อย ทั้งเก็บยากค่าใช้จ่ายสูงการแลกเปลี่ยนก็ทำไม่ได้มันแลกเปลี่ยนชีวิตวันไม่ได้แล้วกันนะครับ การโอนถ่ายการข้ามประเทศใช้ต้นทุนทุกอย่างหมดเลย และแถมกลัวหายด้วยนะฮะ มันก็ไม่เหมาะกับโลกดิจิตอลนะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยไม่ใช่ครับ Bitcoin เป็นทรัพย์สิน hard asset ที่มีความสามารถมีโปรโตคอลของมันเองในการโอนถ่ายข้ามโลก ซึ่งเนี่ยเป็นจุดที่แข็งมากของ Bitcoin หมายความว่าคุณสามารถเลือกได้นะ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ Bitcoin Future เลยอ่ะ คุณก็ไปแค่ซื้อ Bitcoin จริงๆสิ และทำมันทำให้ความขาดแคลนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ เพราะทองคำเนี่ยทำให้เป็น hard asset ไหมซึ่งจริงนะครับ แต่ไม่ใช่ทองกระดาษ ทองคำกระดาษไม่ใช่ hard asset นะครับ แต่ว่ามันถูกพลางทำให้คนหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจก็เลยนึกว่าซื้อทองคำกระดาษก็คือซื้อทองคำนั่นแหละ แข็งเหมือนกันคนละเรื่องนะครับ ทองกระดาษไม่ใช่ทองคำนะครับนั้นพอ Bitcoin มันมีโปรโตคอลในการน่าใช้เก็บสะสมด้วยตัวเองได้หรือแม้กระทั่งโอนถ่ายที่มันถูกมากเนี่ยเมื่อเทียบกับทองคำเนี่ยนะครับและเป็น hard asset เหมือนกันเนี่ยทำให้คนจะซื้อ Bitcoin จริงๆ มากกว่าที่เป็น native จริงๆ มากกว่าทำให้จะเกิดความขาดแคลนที่แท้จริงได้และราคาจะเติบโตสูงได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายปิดด้วยคุณอีลอน มัสก์ครับเขาบอกว่า regulator นะพวกผู้คุมกฎเนี่ยอยู่เฉยๆบ้างนะอยู่เฉยๆบ้างนะไม่ต้องทำงานบ้างอย่างอื่นจะไม่ค่อยทำเลย เรื่องนี้ทำจังเลยนะฮะอันนี้ผมพูดเองนะโทษโทษโทษนะฮะหลุดหลุดนะครับโอเคแซวเล่นไปถึงอเมริกานะครับไปถึงอเมริกานะครับนั่นแหละหยุดทำบ้างปล่อยให้คริปโตบินไปเถอะกล่องแห่งแพนโดร่ามันเปิดขึ้นมาแล้วนะคุณห้ามมันไม่ได้แล้วนะครับโอเคก็จบประมาณนี้แซวเล่นขำๆนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้นึกกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกจากระบบ research ระดับโลกเลยนะฮะก็กดที่ห้องเรียนวงในนะครับก็พูดทุกคลิปเลยนะครับไหนคนบอกว่าพูดจังเลยขายจังเลยเอ้าถ้าผมขายก็ซื้อดินะฮะก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับไม่ว่าแซวเล่นแซวเล่นเดี๋ยวโดนด่านะครับขอบคุณนะครับใครชอบสนับสนุนก็ยินดีเลยถ้าใครอยากจะฟังเฉยๆก็ขอบคุณที่มาฟังแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.